วันนี้เราจะมาคุยกันถึงพื้นฐานของฮวงจุ้ยกันต่อคราวที่แล้วเราได้รู้เรื่องของน้ำไปแล้วนะครับ ก็ ความหมายของน้ำทิศทางของน้ำที่ควรจะอยู่ อีกอันหนึ่งที่ผมยังไม่ได้พูดสำคัญมาก น้ำตก
ครับ
น้ำตกที่มีแบบเป็นชั้นๆไหลลงมาจากหน้าจากด้านข้างของบ้าน อาจจะอยู่ฝั่งซ้ายทางด้านหน้าของบ้านด้วย ดีไหมฮะน้ำตกเนี่ย
คือน้ำตกเนี่ยนะครับ เป็นจริงๆแล้วเป็นข้อต้องห้าม
อ๋อเหรอฮะ
ครับ ในวิชาฮวงจุ้ย
ทำไมล่ะฮะ
เพราะว่า ลักษณะของน้ำตกเนี่ยนะครับ เขาเรียกว่าเป็นตัวแทนของภาวะน้ำตาร่วงริน
อืม มันไหลออกอย่างนี้ครับ
ครับ
อืม แต่มันก็ไหลออกมาเป็นเยอะแยะไปหมดเลย มันก็อาจจะไม่ได้เป็นเชิงหยดน้ำอะไรนะฮะ
ไม่ฮะเขาถือว่าเป็นรูปลักษณ์ของน้ำตาร่วงริน
ไม่ว่ามันจะมาเยอะหรือน้อยก็ตาม
ครับ
ไหลเอื่อยๆก็ถือว่าเป็น แล้วไม่ควรมีถ้างั้น
ไม่ควรมี
ไม่ควรมีเลย
กับอีกประการหนึ่งนะครับก็คือ น้ำตกที่โดยเฉพาะน้ำตกที่มีขนาดใหญ่
อือหือ
ตรงนั้นเนี่ยเสียงเป็นพิฆาต เพราะนั้นมันก็จะเป็น2กรณี
อืม อืม
กรณีของน้ำตาร่วงริน
อืม
กับกรณีเสียงพิฆาตก็คือมันจะมีเสียงซ่าของสายน้ำเสียงซ่าในลักษณะนั้นเป็นพิฆาตที่ทำให้ เกิดปัญหาเกิดเรื่องราวเกิดอุปสรรคสารพัดนานาประการเกิดขึ้น
ครับ ครับ
ส่วนน้ำตาร่วงรินนี่ก็หมายถึงว่าคนในบ้านเนี่ยจะพบแต่ เรื่องที่ทำให้จิตใจเนี่ย
อืม
สูญเสียความสงบ
อืม อืม
หรือพบกับความเศร้า
อืมมีแต่เรื่องเศร้าตลอดถ้ามีน้ำตกอยู่
ครับ
ลองไปดูนะฮะบ้านใครที่รู้สึกว่าชีวิตรู้สึกหดหู่ไม่สมหวังมีน้ำตกอยู่หรือเปล่านะฮะ